ต้มยำทะเลครับผมสามชั้นในเค็มทอดน้ำปลาครับผม
ดูนะครับ ตัวนี้อะไรวะพี่
ชัยภูมิครับผม
โอ้โหชัยภูมิ
วันนี้อยู่ที่ร้านโซเย่ครับข้าวต้มยามดึกกินได้ตั้งแต่เย็นนะครับผมอยู่แถววงเวียนนะครับหอนาฬิกามาได้นะครับมาได้
เมื่อกี้สั่งหมูกรอบครับตัวแรกคือหมูกรอบแล้วก็อย่างนี้นะครับเป็นกระพงผัดขึ้นช่ายเนี่ยครับข้าวเปล่า
สามชั้นในเค็มทอดน้ำปลาครับผม
ชื่ออะไรนะ
ต้มยำทะเลครับผมวันนี้วันของผมไม่ค่อยเค็มนี่
ถ่ายเขาได้
คนกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ
เสือ
ผม
มันต้องน่าเสียเกี่ยวกับ
นี่ชื่ออะไรครับ
หมายถึงคนเสิร์ฟ
ลาบปลานี้
ปลาบขึ้นช่าย
ครับผมหมูกรอบครับหมูกรอบ
ของมะนาว
นี่เจอน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ดูนะครับ
ปลากระพงขึ้นช่ายลาบปลากระพงขึ้นช่ายลาบปลา
ไม่คือความจริง
ต้มยำน้ำข้นครับปลาหมึกครับลุยครับ
ปลาพุงเน้นๆครับ
เด็ดก็
เจ้าของร้าน
ลูกค้าเด็ดสุดแล้วอยู่
ขึ้นช่ายปลากระพง
เจ้านายตัวอะไรนั่นน่ะ ไปอยู่
อร่อยครับ
กองไอเติ้ลน่ะน่าอยู่